สวัสดีค่ะ เกณิกาจากเกณิกาเฮิร์บนะคะ เมื่อใดก็ตาม ที่มีอาการผมร่วง จงอย่าวางเฉยนะคะ เพราะมันจะสะสมแล้วก็จะค่อยๆขยายวง ขยายวง ขยายวงจนกลายเป็นศีรษะล้าน ดังนั้นเราอยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้รีบปิดรูขยายนั้น ให้เร็วที่สุด เพราะถ้ามันยังเล็กประมาณเหรียญบาท เหรียญสลึง เหรียญห้าสิบตังค์ มันจะดูแลง่ายนะคะ มันจะดูแลง่าย แล้วก็จะใช้เพียง All in One Shampoo เท่านั้นก็เอาอยู่ แชมพูนี้มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม วงนั้นมันกลายเป็นวงเหมือนไข่ดาว คล้ายๆล้านแบบขุนช้าง เมื่อนั้นแล้วก็พี่น้องจะต้องใช้ควบคู่กับเซรั่ม ชุดนี้จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จะได้เซรั่มขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งขวด แล้วก็ได้ All in One Shampoo หนึ่งก้อนนะคะ ถ้าล้านขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องใช้แบบเซตคู่นะคะ เซตนี้ก็จะได้ประมาณเดือนกว่าๆ แต่ถ้าใครที่ล้านแล้วกำลังมองหาใช้อยู่ เราทำแพ็กเกจออกมาราคาไม่สูงมากนะคะ ราคาแตะต้องได้ก็จะได้เซรั่มขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งขวด แล้วก็ได้เซรั่มขนาดแกลลอน แกลลอนเนี้ย หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ไอ้พัน มิลลิลิตร แล้วก็ได้แชมพู All in One ไปอีกหนึ่งโหล ราคานี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทำไมขายราคานี้ได้ เราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดยที่ไม่ได้ผ่านคนกลาง เราสามารถทำราคาพิเศษให้พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องศีรษะล้านได้ใช้ เราผลิตด้วยใจปรารถนาที่จะเห็นทุกๆคนได้กลับมามีผมงอกใหม่ เราอยากจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ เยอะๆหน่อย คุณสามารถฉีดได้ทั้งวันอย่างน้อยก็ห้า ห้าครั้ง ฉีดแล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ มันจะทำให้มีผมเกิดขึ้นใหม่ แทนที่ผม ที่หลุดร่วงลงไป ถ้าเซลล์ บริเวณนั้นยังไม่ตาย ยังไงก็กลับมามีผมขึ้นได้แน่นอน อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หก และอีกเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง อย่าลืมนะคะ ทรงผมดี มีชัยไปกว่า เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย